เสิร์ฟความน่ารักความเป็นไรอัลไม่หยุดล่าสุดเล่าวินาทีขึ้นโชว์บนเวทีกับอุ๋งอิ๋งพร้อมเปิดเผยความลับที่ไม่เปิดเผยที่ไหนมาก่อนพี่น้องครับ เกิดเรื่องเกิดราวเกิดอะไรขึ้นทำไมไรอัลถึงพูดแบบนี้พี่น้องครับมาติดตามชมติดตามฟังในคลิปนี้แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเอากราบสวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวโด่งคนมักหมอลำสุขุสุขคนนะครับ เอฟ ซี น้องไรอัลรวมไปถึง เอฟ ซี ลาวหญิงทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามชม เข้ามาติดตามฟังในช่องของบ่าวโด่งคนมักหมอลำช่องนี้พี่น้องครับคำนี้พี่น้องมีแต่เรื่องดีๆเช่นเดิมนะครับแต่เห็นหน้าบักแว่นมาบ่าวโด่งมานะครับอย่าคิดเป็นลบพี่น้องครับมีแต่เรื่องดีๆมีแต่พลังบวกที่จะส่งมอบให้กันนะครับล่าสุดน้องไรอัลนะครับ ได้เล่าถึงวินาทีที่ได้ขึ้นบนเวทีกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้กับทีมนักข่าวเนาะช่อง Workpoint นะครับห้องข่าวบันเทิงฟังพี่น้องครับและเปิดเผย นะครับความลับที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนพี่น้อง ด้วยความตื่นเต้น ด้วยความไม่คุ้นชินกับเวทีของน้องนั่นเองซึ่งนะครับข้อมูลนี้ผมต้องขออนุญาตทางด้านห้องข่าวบันเทิงนะครับของช่อง Workpoint เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้ลงคอลัมน์ไว้นะครับใน Facebook นะครับเพิ่นได้โพสต์ความไว้แบบนี้ครับพี่น้องครับไรอัลเล่าวินาทีขึ้นโชว์กับอุ๋งอิ๋งซึ่งตามเนื้อหาตามบทความนะครับผมขอสรุปไว้แบบนี้แล้วกันนะครับพี่น้องครับซึ่งนะครับพี่ๆเพิ่นก็ได้ถามว่ากดดันไหมน้องไรอัลก็บอกว่านิดเดียวตื่นเต้นมากกว่าเพิ่นว่าพี่น้องครับคือเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับและนะครับสิ่งสำคัญไปกว่านั้นน้องอยากลองขึ้นไฮดรอลิกอยากลองมานานแล้วเพิ่นว่าพี่น้องครับซึ่งพอน้องได้ลองแล้วน้องก็ได้บอกว่านะครับมันมีความเกร็งๆมันบ่ได้นิ่งมีโยกบ้างนะครับเออและพี่ๆทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันก็บีบ บอกว่าอย่ากระโดดลงก่อนนะครับเมื่อไฮดรอลิกขึ้นไปแล้วเลยเวทีขึ้นไปนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งกระโดดลงเพราะพี่ๆเขาจะเอาไฮดรอลิกลงให้อีกนะครับให้เสมอกับเวทีเหมือนกับทุกคนที่ผ่านมาซึ่งน้องไรอัลก็ยังบ่ชินกับเวทียังบ่ชินกับไฮดรอลิกเพิ่นก็เลยแบบมีเกร็งๆบ้างเพิ่นว่าแบบนี้เนาะเออบ่รู้ว่าสิลงตอนไหนหรือยังไงนะทีเนี้ยไฮดรอลิกเริ่มสั่นแต่ไม่รู้น้องไรอัลบ่รู้ว่าขาสั่นหรือไฮดรอลิกสั่นกันแน่หรือสั่นทั้งคู่พี่น้องพี่น้องครับเออด้วยความน่ารักความตลกขี้เล่นของน้องไรอัลเนาะพี่น้องเนาะ น้องเลยบอกว่าต้องเอาเท้าจิกรองเท้าแน่นมากอันนี้ความลับเลยนะน้องไรอัลเป็นว่าพี่น้องครับพอออกทางด้านหน้าเวทีก็มีตื่นเต้นบ้างนิดหน่อยแต่พอเจอแฟนๆเจอ เอฟ ซี บอกว่าจะเป็นของน้องอุ๋งอิงหรือน้องไรอัลนะครับก็มีการผ่อนคลายขึ้นเนาะพี่น้องเนาะยังว่านั่นแหละครับได้กำลังใจได้เห็นหน้า เอฟ ซี นะพ่อพ่อแม่แม่ที่มารออยู่ด้านหน้าเวทีนะครับแต่จังหวะนี้พี่น้องครับจังหวะที่มองหน้ากับอีหลาอุ๋งอิงพี่น้องครับเกิดอีหยังขึ้นพี่น้องครับ น้องบอกว่าบ่ได้จินอีหยังนะแต่พี่น้องครับเพิ่นว่าลืมเนื้อเพลงนั่นเองเพราะเป็นเพลงคู่ซึ่งทั้งสองคน ร้องด้วยกันเป็นครั้งแรกและที่สำคัญไปกว่านั้นบ่ได้ซ้อมนำกันเลยพี่น้องครับ เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจทั้งสองคนเพราะทั้งสองคนงานเยอะงานเต็มนั่นเองนะครับบ่มีโอกาสบ่มีเวลาที่จะได้มาพบปะมาซ้อมเพลงนำกันก่อนขึ้นเวทีเลยพี่น้องครับเออผมก็เชื่อนะครับว่าพ่อพ่อแม่แม่เห็นความน่ารักของน้องทั้งสองคน เห็นความขยันนะครับในงานของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะงานมันแน่นมากนะครับยังว่านั่นแหละพี่น้องครับก็เลยเป็นสาเหตุให้น้องไรอันลืมท่อนฮุกนะครับส่วนอีหลาอุ๋งอิ๋งก็ลืมท่อนท้ายนั่นเองพี่น้องครับแต่ก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับความน่ารักของน้องทั้งสองคนนะครับประคับประคองช่วยกันจนถึงฝั่งพี่น้องครับถ้าว่าพายเรือก็ต่างคนต่างซอยกันพายพยุงจนถึงฝั่งร้องเพลงจนจบและก็ได้เห็นความน่ารักของน้องทั้งสองคนนั่นเองนะครับจนทำให้ทุกวันนี้พ่อพ่อแม่แม่นะครับ ลืมไม่ลง move on ไม่ได้เลยทีเดียวหลายผู้หลายคนนะครับตั้งหน้าตั้งตาปูเสื่อรอแล้วขนาดยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะมีโอกาสอีกเมื่อไหร่นะครับพี่น้องครับหลังจากโชว์เสร็จแล้วนะครับความตื่นเต้นของน้องไรอันก็หายไปทั้งนี้ทั้งนั้นช่วงท้ายน้องไรอันยังพูดอีกว่านะครับน้องเดินทางมาไกลและ มันสำเร็จ เฮาก็โล่งใจและภาพที่ออกมาเป็นที่พอใจเป็นที่ประทับใจพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นชื่นชอบชื่นชมน้องก็โอเคแล้วนะครับช่วงท้ายน้องพูดไว้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะและนะครับทีมงานเพิ่นยังมีการถามอีกว่าอยากขึ้นโชว์บนเวทีหมอลำอีกไหมนะครับน้องตอบว่าพี่น้องครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากมาร่วมแจมอีกนะครับจะบุกเวทีเลยขึ้นไปออดพ่อโจ พร้อมทั้งนะครับฝากถึงพ่อโจนะครับพ่อโจครับยังไงก็ฝากโอกาสด้วยนะครับเป็นว่าพี่น้องครับด้วยความน่ารักของน้องไรอันนั่นเองนะครับพี่น้องครับเออบทความเต็มๆนะครับสกู๊ปนี้นะครับไปอ่านได้ที่ห้องข่าวบันเทิงต้องขออนุญาตและขอบพระคุณเพิ่นไว้ณที่ตรงนี้นะครับที่ได้นำข่าวข่าวของเพิ่นมาเล่ามากล่าวสู่พี่สู่น้องของน้องไรอันและน้องอุ๋งอิ๋งได้ฟังไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นความน่ารักนะครับหลังเวทีนั่นเองนะครับซึ่งนะครับเฮาเห็นแต่ด้านหน้าเวทีเห็นแต่ความสดใสร่าเริงบนเวทีการแสดงออกถ่ายทอดอารมณ์ของน้อง ยอดเยี่ยมมากๆหลายผู้หลายคนบอกเป็นธรรมชาติมากน้องสองคนนี้และอยากเห็นอีกนะครับบ่ว่าสิเป็นเวทีใหญ่หรือเวทีน้อยหรือแม้กระทั่งนะครับถ่ายรายการทีวีพี่น้องครับ เสียงมาหลายทางมากบอกอยากชมอยากดูอยากเห็นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพี่น้องครับก็ต้องรอคิวของน้องทั้งสองคนผมเชื่อนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายบ่ว่าสิเป็นยุ้งข้าวเรคคอร์ดหรือลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดมีโปรเจกต์อยู่แล้วแต่ยังหาโอกาสหาคิวที่มันตรงกันไม่ได้ผมเชื่อว่าเป็นแบบนั้นแล้วกันนะครับพี่น้องครับเอาคลิปในบ่มีหยังมากมายไปกว่านี้แล้วครับกิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วอาจจะบ่ถึงผู้ควรบ่สุภาพกราบขออภัยไว้ณที่ตรงนี้นะครับไม่มีเจตนาไม่ดีและอยากให้ฮู้อยากให้เห็นแต่สิ่งดีๆแบบนี้ตลอดไปครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ทั้งน้องไรอันและน้องอุ๋งอิ๋งนะครับมื้อนี้ค่ำนี้อุ๋งอิ๋ง เลื่อนสถานที่ไปถ่ายภาพยนตร์คายอ้อที่คลอง สิบสอง นะครับ ส่วนน้องไรอันอัดรายการทีวีพี่น้องครับ วันนี้กับพรุ่งนี้นะครับน้องไรอันอัดรายการทีวี หรือมีความคืบหน้ายังไงนะครับ เปลี่ยนแปลงจังใด จะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ